เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินมาม่าถ้วยร้อนนะครับผม รสหมาล่านะครับ เราจะมาลองทำกันดูครับ ข้างใน มีช้อนมาให้
เออ
แล้วก็เครื่องปรุงนะครับเครื่องมาม่า
อืม
ก็ ไอ้นี่ก่อน นี่ก็เซตมาม่านะครับ
อืมอืม
แล้วก็ถุงทำความร้อน ถุงทำความร้อน
เดี๋ยว
ก็มาแกะ
เราก็มาลองทำกันเลย
แล้วก็มาแกะถุงทำความร้อนนะครับ ฉีกออกมาเลย นี่ข้างในเป็นแบบนี้ วางลงไป แล้วก็เติมน้ำลงไปครับผม ใส่น้ำลงไป ใส่ท่วม เดี๋ยวรอให้มันร้อนก่อนให้มันฟูก่อน มาแล้วมาแล้วครับ
เดือดแล้วครับ มาม่าไม่ออกครับ
เราเก็บมาม่าครับผม
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
มาม่า ตั้งไปครับ ก็ แกะเครื่องมาม่าครับผม ใส่ไปเลย ก็เติมน้ำลงไปครับ น้ำเปล่า
พอเหมาะพอดี
แล้วก็ปิดฝาครับรออย่างเดียว
แล้วก็รอ1 วันนะครับ
ไม่ใช่ครับ รอ5 ชั่วโมง ไม่ใช่ครับ แล้วก็มารอครับ รอก่อน
รอก่อนสักแป๊บ ก็รอกันต่อไปครับ ควันมาแล้วควันมาแล้ว
ตอนนี้เราก็ตั้งมาประมาณ5 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองแกะดู ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ย
น่ากินมากครับโอ้โห
กลิ่นหอมหอมมากทุกคน
อุ้ย
แต่ว่ามันยังเดี๋ยวคงต้องตั้งอีกสักพักครับ ให้มันเดือดปุ๊บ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 ก่อน
ใกล้เดือดแล้วใกล้เดือดแล้ว
ครับปิดไว้ก่อนครับ รออีกต่อไป ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ลองเปิดกันดูใหม่ครับ นี
โอ้
่
หอมหอมหอม
กลิ่นหอมมากครับทุกคน
หอมชู
เดี๋ยว กวนดูครับ โอ้มีเห็ดมาให้ด้วย
อืม
มีเห็ดขาวมาให้ด้วยครับทุกคน กวนก่อน
อืม
ลองมาชิมกันดูครับ มีเห็ดสองอัน จะใส่เนื้อสัตว์จะใส่ผักอะไรลงไปก็ได้นะครับตามใจเราเลย แต่เห็ดนี่เราไม่ได้ใส่เขาให้มาแบบนี้
อืม
ลองชิมดูครับทุกคนชิมน้ำก่อน
อืมสีน้ำ อืม
อร่อยครับทุกคน ได้อร่อยครับ
กินใหม่
ชิมกันดูครับผม นี่
อืม
คำหนึ่งครับ
มาม่ากลางคืน อืม หม้อร้อนหม้อไฟ
อร่อยครับทุกคน ร้อน ถ้ากินตอนอากาศเย็นๆนี่ ได้เลยครับ รสชาติโอเคใช้ได้เลยครับ ชิมเห็ดเขาหน่อย เวลากูดครับ พูดร้อน
อืม สุดยอดเลยครับ กินเข้าไป
อร่อยมาก รสชาติเหมือนกินมาม่าเลยครับทุกคน
อืมว่าแล้วกลิ่นเหมือนอะไร
รสชาติเหมือนมาม่าครับ
เหมือนมาม่าเลยเนาะ ดูเส้นดิ กินได้ไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยกินได้
สมราคาไหม
สมครับ สมราคา
คิดนาน
สมราคาครับสมราคา อร่อยครับทุกคน
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่เสียหายครับกินได้อร่อย
ลองไปซื้อกันกินกันได้ครับผม
ลองไปหาซื้อกันดูครับทุกคน
ใครไม่เคย ใครไม่เคยลอง เอาละ
เดี๋ยวคลิปนี้พวกเราก็ลากันไปเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ